คนดีคนเลว ไม่ได้แยกว่าศาสนานั้นศาสนานี้ ทุกศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดี แต่คนในศาสนานั้นจะเป็นคนดีหรือไม่ พุทธศาสนานี่เลิศประเสริฐที่สุด หลักคำสอนเลิศประเสริฐแต่พระและอุบาสกาเอาไปทำให้เลิศประเสริฐในใจของตัวเองหรือไม่ บกเข้ามาตรงนี้ พูดง่ายๆเลยพูดให้ฟังตรงๆว่าหลวงปู่ยังไม่เห็น อาจจะมีนะ แต่พอแม่ครูอาจารย์ท่านล่วงไปแล้วมี ยกหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาหลวงตาบัวเป็นต้นอย่างนี้ แต่ยุคหลังมา ก็มีเหลือจิตสายพ่อแม่ครูอาจารย์ไม่กี่รูป ผู้ประพฤติปฏิบัติใหม่ หลวงปู่ก็เลยพูดว่าไม่มี กินขี้เล็บขี้เท้าพ่อแม่ครูอาจารย์ กินกระดูกกระเดี่ยพ่อแม่ครูอาจารย์ แต่ข้อวัดปฏิบัติเรื่องศีลด่างพร้อยที่สุด พ่อพูดให้ฟังตรงนะ นี่เรื่องของเรื่องมัน แล้วสิ่งไหนล่ะว่าที่มีหลักมีเกณฑ์ในพระพุทธศาสนา ถ้าไม่ใช่หลักธรรมหลักวินัย พระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ ลูกต้องเข้าใจอย่างนี้ด้วย ที่พวกเรามันโกโลโกโส สายนั้นบ้างสายนี้บ้าง อุบาสกอุบาสิกาก็ไม่เข้าใจ ศรัทธาพระรูปนี้ก็ไปเลย ศรัทธา แม่ชีรูปนี้ก็ไปเลย ก็พระพุทธเจ้าตรัสแล้วว่าศรัทธาเกิด ก็คือบุญเกิด ดูลองคิดดูนะว่าศรัทธาเกิดก็คือบุญเกิดมันก็ใช่ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าพระรูปนั้น ทำลายหลักธรรมหรือวินัยหลัก ดูลองคิดดูนะพวกเราร่วมด้วยช่วยกัน ไปกราบไปไหว้เขา เหมือนกับเรานั้น ทำลายศาสนาร่วมกับเขา มันคนละโลกเลยอะ